สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีความน่าสนใจ อีกหนึ่งคลิป คลิปที่แล้วอยู่ที่สหรัฐอเมริกา คลิปนี้ ลองไปที่เมืองอาทิตย์อุทัยบ้าง คือประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรายละเอียด ฝากกดติดตามกดไลค์ให้สรรหามาให้ดู nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เช็คอินโรงแรมที่ชนบทเป็นงง เจอเทปกาววางในห้อง คนมาเฉลยรู้ที่มาแอบขนลุก อะไร มันคืออะไร เดี๋ยวตามชม กับ nai phon นะครับ เช็คอินโรงแรมออนเซ็นในญี่ปุ่น มีเทปกาววางอยู่ในห้อง เหตุผลเบื้องหลังทำเอาอึ้ง ทำเอาอึ้งเลยนะครับ โหดไปไหม <laughs> นะครับผม หลายคนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นมักเลือกพักในเรียวกังเก่าแก่สักคืน เพื่อสัมผัสบรรยากาศแบบดั้งเดิม ล่าสุด มีนักท่องเที่ยวรายหนึ่ง เข้าพักในโรงแรมแถบชานเมือง และพบว่ามีเทปปิดกล่องวางอยู่ในห้อง ด้วยความสงสัย เขาจึงถามชาวเน็ตถึงจุดประสงค์ที่แท้จริง นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นรายหนึ่งนะครับ ได้โพสต์ข้อความระบุโรงแรมเก่าแก่ในชนบท มักมีเทปกาวปิดกล่องวางไว้ในห้องพัก พร้อมตั้งคำถามว่ามันมีไว้ทำอะไร ชาวเน็ตต่างคาดเดาไปต่างๆ นานา บางคนคิดว่าเอาไว้ให้แขกใช้แพ็คกระเป๋าเดินทาง บ้างก็ว่าใช้เก็บขนหรือฝุ่นบนเสื้อผ้า หรืออาจเป็นเพราะโรงแรมเลี้ยงแมวหรือสุนัข แขกจะได้ใช้ดึงขนสัตว์ออกหลังจากเล่นกับพวกมัน กระทั่งมีชาวเน็ตเฉลยคำตอบที่แท้จริงว่า เทปกาวในห้องพักมีไว้สำหรับจับแมลงเหม็น <laughs> เอาไว้จับแมลงเหม็นนะครับ โรงแรมบางแห่งในพื้นที่ภูเขาของญี่ปุ่น มักมีแมลงชนิดนี้ปรากฏตัวในตอนกลางคืน และเนื่องจากมันปล่อยกลิ่นเหม็น เมื่อถูกกระตุ้น โรงแรมจึงเตรียมเทป ไว้ให้แขกใช้จับแมลงอย่างระมัดระวัง แล้วนำไปปล่อยนอกห้องโดยไม่ต้องสัมผัสโดยตรง ชาวเน็ตหลายคนยังแชร์ภาพเทปกาวจากโรงแรมต่างๆ บางแห่งถึงกับทำคู่มือสอนจับแมลงเหม็นอย่างละเอียด เทปกาวนี้มีไว้จัดการกับเพื่อนจากธรรมชาติ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตอดแซวไม่ได้ว่า ถ้าเรียกเป็นเพื่อน ถ้าใช้วิธีนี้จัดการ ก็ดูโหดไปหน่อย ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุย ติชม แนะนำสรรหามาให้ดู nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ